ไม่เหมือนนะไม่เอา
คนแต่งตัวแบบว่าไม่ครบร้านไม่ออกจากบ้านใช่ไหมทางบ้านถามมา
หัวล้านเหรอหรืออะไร หัวล้านเหรอหรืออะไร
ไม่ก็มีคนบอก
ขอเชิญเบฟแฟนอ๋องค่ะ
ถอดเสื้อถอดเกงเสร็จแล้วกลับบ้านค่ะไป
ครับพี่เอิร์ขาพี่เอิร์หนูแนะนำอยู่ว่าเป็นแฟนหนู
เอาเหรอ
ได้ชื่อว่าเป็นช่างแต่งหน้าที่ปากร้ายที่สุดในประเทศ
นี่เป็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
สิ่งที่หนูต้องการสื่อมากที่สุดก็คือการปฏิรูปการศึกษามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
เยอะไม่เยอะไม่รู้นะ ถึงขั้นต้องเอาไปขังในห้อง
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีทุกคนนะคะ มาเราเริ่มกันเลยดีกว่าเพราะว่าพร้อมช็อปมากแล้วค่ะ
ของปังต้องมีแล้วจ้ะ ผ่านมาคุณเห็นไหมคะว่าสินค้าของเสี่ยวมี่นะคะเขาบูมและเป็นที่นิยม
เพราะว่านะคะ item ตอบโจทย์การใช้ชีวิตค่ะ
Ladies and gentlemen, please welcome คุณอุ้มคุณแอนจากแฟนส
บริษัทของเรานะคะจะชื่อว่าแฟนสลิงนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทแรก ๆ เลยที่นำสินค้าของทางเสี่ยวมี่เข้ามาค่ะ
เสี่ยวมี่พี่ออกเรียกว่าอะไร
เสี่ยวมี่เสี่ยวมี่
Action แขนเธอช้าๆระวังขาหัก
นี้นะคะจะเป็นลู่วิ่งไฟฟ้า Amazfit Air Run นะคะ รุ่นนี้เป็นแบบว่าลดแคลอรี่นะคะ burn แคลอรี่ได้สูงมากๆ แล้วก็ที่เห็นอยู่สามารถพับได้ภายใน ห้า วินาที เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นลู่วิ่งไฟฟ้า King Smith เค สิบสอง ทู in วัน นะคะ ทั้งเดินได้นะคะ แล้วก็วิ่งได้ด้วยค่ะ
ป้าคะกี่โมงแล้วคะอุ้ย
ป้านาฬิกาอะไรอ่ะสวยจังเลยอ่ะ
นะคะทุกคน อี ที เอส ค่ะ
ป้า
ป้านิ่งหน่อยค่ะเขา insert ไม่ได้ค่ะป้านิ่งค่ะอย่าหายใจค่ะป้าขานิ่งค่ะคุณอุ้มคุณแอนค่ะป้าตาลอยแล้วค่ะ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
พร้อมกับแถมพัดลมนี่ค่ะเป็นพัดลมแบบมือถือ
ไม่เหมือนนะไม่เอา
นี่อันนี้เนี่ยคือเครื่องกรองอากาศถูกไหมกับอากาศเราตอนนี้มากเพราะถึงแม้เราอยู่บ้านบางที พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เล็ดลอดเข้ามาในห้องรับแขกห้องนอนเราได้
ห้าพันสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ค่ะโอเคหน่อยจ้ะ
นะคะอันนี้จะเป็นรุ่น สาม ซี ตอนนี้เหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณคุณอุ้มครับ
ช่วงสวยแซ่บมงลงขอแนะนำอย่างเป็นทางการนะคะ
คุณสุวินาเตชะประเสริฐวิทยา พี อาร์ Director และ Partner Slim Concept ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มุ้ย
คุณนุ้ยบอกว่าผิวดีเนี่ยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมพูดความจริงมา
ผิวดีเนี่ยอาจจะเป็นเดิมผิวตัวเอง
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ดูแลผิวดีก็แตกได้ นอกจากเทคโนโลยีแล้วนวัตกรรมผิวหน้าผิวตัวนำมาจากยุโรป
ค่ะ
แล้วก็เกาหลี
บอกได้เลยนะคะว่าซุปเปอร์สตาร์ชั้นนำของประเทศก็ยังแบบใช้บริการคุณมุ้ย
หนึ่งในนั้นใบเตยอาสยามคุณแม่
อ่าใช่
ที่ใครๆก็รู้ว่าจิเขาบอกใบเตยจริงเป็นคนดูแลตัวเองมาก
ใช่ Modeling Treatment นะคะ ก็คือสำหรับคุณแม่หลังคลอดโดยเฉพาะ ตอนนี้
ฉันได้ข่าวมาว่าคุณมีแบรนด์น้องใหม่ที่มาแรงนะคะชื่อว่ามาริซ่าคลินิก
ใช่ค่ะ ทีนี้เนี่ยคนเนี่ยอยากดูดีตั้งแต่เส้นผม
ใช่
ยันปลายเล็บ
ครับ
แต่บางคนหุ่นดีมากเลย แต่หันหน้ามาตกใจอย่างนี้ เราก็เลยต้องแบบว่ามีการดูแลตั้งแต่เส้นผมถึงปลาย
แต่พี่มุ้ยเดี๋ยวมาริซ่าก็จะมีพี่หมากมาดูแลเรา
ถูกต้องค่ะ
อันไหนที่พี่หมากเขาโดนหน้าพี่หมากเอามาโดนหน้าฉัน
อันนี้โดนปากพี่หมากมาด้วย
งั้นโดนเลย
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดต่อมก่อนนะคะอ่า
เราเรารู้สึกได้ว่าแบบว่ามีความเย็นแล้วชุ่มชื้น กลิ่นมันมีความเป็นธรรมชาติอ่ะ
สมมติมันมีฟอร์มาลีนอยู่แล้วมันจะตีกันไหม
ห้าสิบเก้าสวยให้ได้เท่าฉันนะจ๊ะ
ช่วง
สุขภาพดีๆ มีทุกวัน
ต้อนรับด้วยพี่เอิร์กพรค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทางบ้านถามว่ารู้สึกยังไงคะ เวลาคุณคือ
มีคนบอกว่าเป็นเครื่องเพชรที่
เนี่ย คนแต่งตัวแบบว่าไม่ครบร้านไม่ออกจากบ้านใช่ไหมทางบ้านถามมา
หัวล้านเหรอหรืออะไร หัวล้านเหรอหรืออะไร
ไม่ก็มีคนบอก
คนมีความสุขกับการที่เราใส่แล้วเรามีความสุขจบ
ไม่แต่จริงๆก็ถือว่า
แต่แต่ไม่ใช่ว่าต้องใส่แบบประโคมเพชรตลอดเวลาก็แล้วแต่สถานการณ์นะ
ไม่เคยประโคมอะไรเลยนะ
เออ
สรุปอายุเท่าไหร่แล้วพี่
อายุเป็นเพียงตัวเลข เท่าไหร่คะ
ห้าสิบแล้ว
ก็ไม่เกือบหรอก
สะบานสาลี่
เจน วาย อย่างเราไม่
ใช่เป็นยุคพวกแบบไดโนเสาร์อะไรเงี้ย
อายุเกือบห้าสิบแล้วเนี่ยยังใส่ชุดว่ายน้ำหุ่น
เออยังไง
เปิดรูป
ก็หุ่นมันยังโชว์ได้
โอ้ยคือหุ่นยัง firm มาก
ดูแลด้วยอันนี้เอ้ยอันนี้เรื่องจริง
พี่อ๋อง
ตู้อบสมุนไพร เอส เจ เออดูดูดูตรงอ่ะป้าป้าเข้าไปนั่งก่อนเลยอันดับแรก
อ่าไม่ต้องป้าค่ะ เพราะว่าเหนือป้าไม่กระชับอะไรแล้วค่ะ ขอเชิญเบฟแฟนอ๋องค่ะ
ถอดเสื้อถอดเกงเสร็จแล้วกลับบ้านค่ะไป
ครับพี่เอิร์กค่ะพี่เอิร์กหนูแนะนำอยู่ว่าเป็นแฟนหนู
เอาเหรอนึกถึงตู้อบสมุนไพรคือหนึ่งมันเบา คือมันพับเก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลย คือมันจะค่อยๆแบบปล่อยความร้อน แล้วแล้วมันจะลงไปถึงชั้นของผิวหนังได้ลึก แล้วจะบอกว่าซื้อตู้เดียวอบได้ทั้งบ้าน เก้าพันเจ็ดร้อย ถูกมาก
อยากสวยหรือว่าอยากหุ่นดีนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณพี่เอิร์กมาก ขอบคุณมาก
ช่วงล้วงให้ลึกกับซุปตา
เนี่ยไม่ต้องรอแล้วอยู่กับคุณแม่ของเราซุปตาและมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบ นะคะพี่ป้อมวินิตแล้วก็น้องร็อกจ้า
พี่ป้อมสวัสดีน้องสวัสดีน้องสวัสดี
ได้ชื่อว่าเป็นช่างแต่งหน้าที่ปากร้ายที่สุดในประเทศไทย
ยังไงพี่ป้อม
จริงไหมคะ
จริงหรือเปล่าพี่
จะดีใจกับกับคำถามนี้หรือเปล่า จริงเราเราก็ไม่เคยรู้ตัวหรอกว่าเราปากร้ายหรืออะไรเพียงแต่ว่าเวลาเราเขียนอะไรหรือแฮชแท็กอะไรอ่ะอยากจะเน้นให้คนมาอ่านแบบรู้สึกแบบสนุกแล้วก็แบบ
มีอารมณ์
มีอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ป้อมเป็นช่างแต่งหน้าที่ราคาแพงที่สุดในประเทศไทยจริงไหมคะ
มันก็ไม่ได้ถูกแต่มันก็ไม่ได้แพงที่สุดเพราะมันมีคนแพงกว่าเรา
แต่บางทีนะคะถ้ารักกันจริงก็แต่งฟรีใช่ไหมคะ
โอ้ยบ่อยมากค่ะ
ไม่รู้เลยนะว่าป้าใช้อำนาจในการที่ใช้อำในการแต่งหน้าฟรีตลอด
ไม่ใช่เหนือฟ้าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือหลังคามีต้นมะพร้าว
เทรนด์การแต่งหน้าของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ไหมคะ
ก็จะจะเล่นเรื่องสี
เนาะ
เรื่องแบบเส้นแล้วก็เรื่องการแบบใช้เทคนิคในการอย่างเช่น ombre สีปาก
ฉันชอบคำนี้
ombre ombre นะคะไม่ใช่อมเบอร์
เพราะถ้าเกิดอมเบลอคือใครคะ
อมเบลอไม่มีมีแต่อมเพลินค่ะ
เรากลับมาสู่
น้องร็อก
น้องล็อกคะหลังจากได้รับแบบว่ามงกุฎแล้วน้องล็อกชีวิตเป็นยังไงบ้าง
สิ่งที่หนูต้องการสื่อมากที่สุดก็คือการปฏิรูปการศึกษามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสื่ออย่างเช่นสุขศึกษาเงี้ยค่ะบอกว่าเพศอย่างพวกเราคือการเบี่ยงเบนทางเพศหรือเป็นคนโรคจิตวิปริตอยากให้โละตรงนั้นทิ้งออกไปแล้วก็มองถึงเรื่องความหลากหลายทางเพศนี้เป็นเรื่องที่ปกติใช่ค่ะมันคือ seamless คือแบบไร้ขอบเขตค่ะ
ไม่ได้เป็นดาราดังแต่อยากให้ป้อมวินิตแต่งหน้าให้ต้องทำอย่างไร
ก็คือต้องโทรหาผู้จัดการ
ก็จ้างเขานั่นแหละ
ไม่เกินเอื้อมค่ะป้อมวินิตเป็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาทำความรู้จักกัน
มาทำความรู้จักกันก่อนสวยก็ต้องอดทนแล้วเอาเงินทั้งหมดมาซื้อเมคอัพของคุณป้อมวินิต
ความรู้จัก
ทำความรู้จักกันก่อน
ก่อนนะคะ
เลือกศัลยกรรมหน้าอย่างไรให้เหมาะกับตัวเองครับพี่
ไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะ
สรุปแล้วพี่ป้อมไม่ได้ทำหมอเป็นคนทำ
จ่ายตังค์อย่างเดียว
จ่ายตังค์อย่างเดียวค่ะ
หนึ่งต้องดูตัวอย่างของคนที่เคยทำมาก่อนว่าพอเรามั่นใจแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูตัวเราเองก่อนว่าสิ่งที่เรามองหน้าเราทุกวันน่ะมันมีอะไรที่แบบขัดใจเราตลอดอย่าง
ทำอะไรก็ตามนะต้องศึกษาให้ดีแล้วว่าอย่าเชื่ออะไรง่ายๆต้องล็อกขาตั้งแต่แบบว่าได้ตำแหน่งมาเนี่ยมีหนุ่มเข้ามาจีบมาพูดมาความจริงเธอตอบเลย
เยอะไม่เยอะไม่รู้นะถึงขั้นต้องเอาไปขังในห้อง เรื่องเล่าก็คือไปกันแล้วกระเทยรุ่นพี่นะอุ้ยตายแล้วผู้ชายก็จะมาขอเบอร์น้องอยู่นั่นแหละพวกแม่แม่ก็เลยบอกว่าเอามันไปขังในห้องนะ ว่าไม่ไหวไม่งั้นพวกแม่แม่คือไม่มีทางได้เกิด
คือนางนางสวย origi จริงๆ คือฉันโกรธนางแค่นี้แหละ
อันเนี้ยเขาขังเลยนะ
เออ
ไม่ให้ออกมาเจอแสงนี่
นอก ขังแล้วขังลืมขังลืมไปเลย
ยันแฝง
ยืมไปเลย
ขังลืมเลือกรองพื้นอย่างไรไม่ให้ลอยเหมือนกระทงครับพี่ป้อง
ไม่อย่างอื่นเป็นไปไม่ได้เลย
จ้า
มันก็ต้องเป็นแป้งรัน ori
แป้งรัน original
มีสี่สีครับไปไปตั้งแต่ขาว
ค่ะ
ขาวอมเหลือง แล้วก็ผิวสองสีไปถึงผิวสองสีอมเหลืองป้อมจะต้อง
ต้องใช้เองด้วย
แล้วก็ต้องใช้ให้กับดาดังทุกคน
ดารา ต่างๆ
นางทำเองหมดเลย ขาดอยู่อย่างเดียวคือนางขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งถึงบ้านอ่ะ
ตบทีเดียวก็สวยเลย
เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท
กินไปเมาส์ไป
กินไปเมาไปวันนี้กับ Krispy Kreme แบรนด์โดนัทมีชื่อเสียงระดับโลกจากสหรัฐอเมริกา
แต่มันกินแล้วมันหยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้จริงๆ แบ๊บ
อาแบบมาบอกคนดูหน่อยสิว่ากินหอมขนาดไหน
แบ๊บมาลูกมา
เอฟขอบคุณมาก
แบ๊บ
เขาจะบอกก่อนนะว่าเนี่ยโดนัทเนี่ย อันนี้คือโดนัทที่เรียกว่าฮิตตลอดกาลโดยเฉพาะอันนี้ Original
Grace
Grace
เดี๋ยวเดี๋ยว
รสกลิ่นรสกระมุน
คือมีอายุยาวนานมากว่า แปดสิบสาม ปี
มันเงียบเลยอะ
บ้านเท่าไหร่คะ
ห้าแสนแล้วค่ะ
ไหนๆมาห้าแสนคนแล้วใช่ไหม งั้นมาดูโปรโมชั่นวันนี้กันเลยดีกว่า
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นที่หนึ่งนะฮะ Magic of the North Pole X นะฮะ Original Grace พิเศษเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะ กับ Line Shopping X at the Live ลูกค้าดูไลน์อยู่ตอนนี้นะฮะ เพียงคุณทักเข้ามา เราจะส่งรหัสให้คุณลูกค้าคนที่ดูถ่ายทอดสดตอนนี้นะฮะ
ซื้อโดนัท Magic of the North Pole หนึ่งเซตแบบนี้นะครับ รับฟรีโดนัท Original Grace หนึ่งโหลจ้ะ
เอาใหม่หยุด หยุด
เอาละค่ะ วันนี้สนุกมากเลยขอบคุณคุณผู้ชม ห้าแสนกว่าคนด้วยครับ
วันนี้นะคะ ป้าและพี่แขและพี่อ๋องนะคะ ต้องขอบอกกับทุกคนว่าเรามีความสุขมากที่เรามามอบความสุขให้ทุกคนนะคะ และวันนี้เราสามคนนะคะ ขอลาไปก่อน Good night ค่ะ
สวัสดีค่ะ
Line shopping, line shopping, X live.